Salaryshopp สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวกล่อง Guess กันนะคะ ซึ่งเป็นกล่องแบบใหม่นะคะ มีสีเทาแล้วก็สีขาวนะคะ กล่องรูปแบบใหม่ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีใบรับประกันศูนย์ไทย CMG แล้วก็มีซองกันชื้นนะคะ อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีการ์ดที่เขียนว่า Guess นะคะ ตัวกล่องเนี่ยตัวฐานกล่องเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ ส่วนฝากล่องก็จะเป็นสีเทานะคะ ใบรับประกันศูนย์ไทย CMG เนี่ยได้รับการนำเข้าจาก Central Marketing Group นะคะ ข้างหน้าข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้สำหรับของแท้นะคะ สังเกตดีๆว่าต้องมีใบรับประกันศูนย์ไทย CMG นะคะสำหรับของช็อปไทย ตัวฐานกล่องเนี่ยก็จะมีการรับรองมาตรฐานจาก FSC นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแบรนด์นี้มีการรักสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้ด้านจะเลือกนาฬิกา Guess แบบไหนของแท้ของปลอมดูยังไงก็ติดตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Salaryshopp ด้วยนะคะ